ท่านครับ บุคคลที่ได้ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน บุคคลที่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับบ้านเมือง สมควรที่จะได้รับการเชิดชูเกียรติ สมควรที่จะให้กำลังใจ ต่อ ตระกูลนั้นๆที่ได้ทำประโยชน์ดังกล่าว อย่างเช่นวันนี้ก็เช่นกันครับ นะถือว่า ในตระกูลวิริยะพงษ์นั้น นะผู้ถึงแก่อนิจกรรม นะครับ ท่านเป็นอดีตนายแพทย์ผู้ในการโรงพยาบาลระยอง ได้ทำประโยชน์คุณูปการอย่างยิ่ง นะฮะในวงการแพทย์ในกระทรวงสาธารณสุข ตอนนี้คณะเจ้าหน้าที่นะฮะ เตรียมการแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่จะมีการประกอบพิธี สำคัญเรามีเครื่องเกียรติยศประกอบศพนะฮะซึ่งได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม ดังที่ท่านเห็นครับ และจะมีคณะเจ้าหน้าที่อัญเชิญฉัตรเบญจา นะฮะ จะมี นะครับ ปี่กลองชนะประโคม นะครับจ่าปี่ก็เรียกจ่าปี่ กลองชนะประโคมเวลา นะพระราชทานน้ำหลวงอาบศพก็ดีหรือในพิธีการนะฮะ เวียนโกศรอบเมรุตอนนี้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมแล้วนะครับเราจะเข้าสู่พิธีการในการที่จะได้เชิญโกศเวียนเมรุนะฮะดังกล่าวต่อไป ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะมอบหมายภารกิจ ภาระงาน ในการประกอบพิธีดังกล่าวนะครับ ท่านนายแพทย์สุโข วิริยะพงษ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ในชั้น นะครับปม.และปช.นะครับ ปฐมาภรณ์มงกุฎไทย และปฐมาภรณ์ช้างเผือกนะฮะ ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็เห็นผู้ใหญ่หลายท่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านนายกปิยะ นะปิตุเตชะเป็นต้นแล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเดี๋ยวในช่วงพิธีการก็ได้นำเรียนรายนามรายชื่อและขออนุญาตที่เชิญในช่วงนั้น กับ เชิญครับชุดปฏิขาวไว้ทุกข์เลยเชิญครับเชิญครับ นะเดี๋ยวเราทุกท่านร่วมกันนะขอเชิญเบื้องต้นชุดปฏิขาวไว้ทุกข์ครับ ได้จัดเป็นระบบ เป็นขั้นตอน1 2 3 4แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกันในพิธีการ เวียนนะครับอัญเชิญโกศเวียนเมรุ นะเวียนเมรุต่อไปนะฮะ สำหรับท่านใดนะฮะ นะครับที่ไม่สะดวกนะฮะในการที่จะร่วมในการ เชิญ โกศ เวียนเมรุดังกล่าวก็ไม่เป็นไรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุผู้สูงวัย นะฮะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะก็พักผ่อน ตามอัธยาศัย ที่ศาลาแห่งนี้ ได้นะครับ
เรียงหน้า
ในขณะนี้นาทีสำคัญที่สมเด็จพระ